สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ มาอีกแล้วค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวก่อนที่บอสจะอ่านหนังสือนะคะ ขออนุญาต ตั้งกล้องก่อนนะคะ แล้วก็ขออนุญาตทานกาแฟด้วยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขอชงไปก่อนนะ ก่อนที่เราจะอ่านหนังสือกันนะคะ อยากจะบอกแบบนี้นะคะว่า คือ ทำอะไรวันละเล็กวันละน้อย มันจะเป็นผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า ถามว่าจริงไหม บางคนคิดว่าการที่แบบเราจะประสบความสำเร็จคือต้องแบบเยอะๆนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะมาต่อหนังสือเล่มเดิมนะคะ จะอ่านจนกว่าจะจบนะคะ ใครที่ติดตามอยู่ก็สามารถติดตามได้นะคะ ไม่มีเวลาฟังอย่างเต็มที่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้มาฟังย้อนหลัง ใน YouTube ได้เช่นกันนะคะ มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเล่มต่อไป เล่มเดียวกันนี่แหละ หน้าต่อไปนะคะ โอเค ก็คือวิธีการพูดกับคนนะคะ มา ถึงตอนไหนเอ่ยนะคะ เมื่อวานจบไปแล้วกับ2นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เพียงปิดปากนะคะ ไม่เพียงปิดปากคำพูดไม่แพร่กระจายออกไปนะคะ ก็ ไม่มีใครว่าอะไรนะคะ โอ้ยหนังสือเขียนแรงเนาะ <laughs> ได้หนังสือเขียนแรง โอเค ไปต่อค่ะ <laughs> มานะคะ ต่อจากความเดิมที่แล้วนะคะ ก็คืออย่าให้เครดิตหรือให้ราคากับคำกล่าวหาที่ระรานด้วยการตอบคำถามใดๆ เช่น คุณเลิกทำร้ายภรรยาของคุณเมื่อไหร่ เป็นต้น บ๊อบมังเฮาอธิบายเรื่องนี้ได้ดีทีเดียว เขากล่าวว่าการเงียบไม่เพียงเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ มันยังทำให้ไม่มีใครนำไปพูดต่อในที่ที่ผิด การเงียบหมายถึงการไม่พูดแม้กระทั่งว่าผมจะไม่ขอตอบ คำถามของคุณ คือเมื่อวานเราพูดถึงการโต้วาทีเนาะ แต่วันนี้ในความเงียบก็เป็นประโยชน์แต่ในบางกรณีเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นต้องฟังให้ดีนะคะ เพราะเหมือนกับเราเข้าไปติดเบ็ดที่เขาเอาเหยื่อล่อเอาไว้นะคะ ซึ่งเหยื่อในที่นี้หมายถึงคำพูดที่เหน็บแนมเย้ยหยันนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราควรทำและการเปลี่ยนแปลงเรื่องสนทนาให้กลับไปสู่หัวข้อที่มันควรจะเป็น ตัวอย่างที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ดีคือ มีนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากท่านหนึ่งได้ใช้เทคนิคทังฟูค่ะ เปลี่ยนหัวข้อสนทนาได้อย่างดีเยี่ยม นักแสดงท่านนั้นได้ไปร่วมรายการทอล์กนะคะ ทางทีวีในค่ำคืนหนึ่งพิธีกรได้ตั้งคำถามที่ไม่สมควรเกี่ยวกับการแสดงที่ผ่านมาของเธอ ภาพยนตร์ที่คุณแสดงที่ผ่านมา มันทำให้คุณมีภาพลักษณ์เป็นดาวยั่วใช่ไหม ถ้าเราได้คำถามนี้ก็เจ็บเหมือนกันเนาะ <laughs> คุณสามารถบอกได้เลยว่านักแสดงหญิงท่านนั้นคงรู้สึกไม่พอใจอย่างมากที่ถูกยัดเยียดภาพลักษณ์เช่นนั้นและต้องการเสียเวลาออกอากาศถึง15นาทีก็คือหมายถึงฉันมาออกรายการเพื่อให้ไอเนี่ยตั้งคำถามแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของผู้หญิงคนนั้นนะ นั้นตอบโต้ประเด็นดังกล่าวเธอจึงหันไปทางพิธีกรและไม่ตอบคำถามที่มาจากทัศนคติอันคับแคบนั้นแล้วถามด้วยเสียงสดใสว่าไหนๆก็พูดถึงเรื่องภาพลักษณ์แล้วคุณอยากลองดูตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ของฉันไหมคะ แทนที่จะทำให้เจ้าภาพรายการทีวีนั้นเสียหน้าเธอใช้ปฏิภาณไหวพริบในการหยิบยกส่วนหนึ่งของคำถามนั้นเปลี่ยนเป็นหัวข้อสนทนาที่สร้างสรรค์ต่อไปโอ้ยก็เป็นสิ่งที่น่ารักนะคะแต่อันนี้ก็ต้องฝึกกันนิดนึงคือ พูดง่ายๆแทนที่เราจะตอบโต้ในสิ่งที่เขาถามมาเพื่อให้เราเองนั่นแหละเป็นผู้เสียหรือว่าเขาเจาะจงให้เราเสียเนี่ยกลายเป็นว่ายกเรื่องอื่นแล้วมันก็ดูดีไปเนาะอ่ะ ผมเรียนรู้อย่างรวดเร็วว่าการที่ทำให้คุณให้ผู้อื่นหัวเราะได้พวกเขาจะชอบซึ่งเป็นสิ่งที่ผมจำได้ไม่ลืมจงเรียนรู้ที่หัวเราะในการใช้ชีวิตนะคะ เพื่อนของฉันคนหนึ่งชื่อจิมเพลลีเขาเป็นนักพูดอาชีพจากเนอร์เทิร์นแคลิฟอร์เนียนะอ่านผิดต้องขออภัยนะคะเขาจัดว่าเป็นนักพูดผู้ชำนาญในการเทคนิคจัดการสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ด้วยความสนุก ระดับสายดำเลยทีเดียวโอ้โหก็คือถ้าสายดำก็อย่างที่รู้พูดทะลึ่งตึงตังอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็เรียกสายดำนะบ้านเราจะเรียกสาย dark สายเทา <laughs> นะคะ การเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อบรรยายเกี่ยวกับการมีอารมณ์ขัน ในการทำงานนะคะก็คือเขาเป็นนักวิพากษ์ นักพูดที่เกี่ยวกับการทำงานใช้ชีวิตประจำวันให้หัวเราะนั่นเองโหขนาดธุรกิจนี้ก็ยังทำเงินได้เนาะ <laughs> ให้กับบริษัทใหญ่ที่อยู่ใน Fortune 500 นอกจากนี้เขายังรับสมัครสมาชิกนิตยสารสาระ ขันของเขาที่มีชื่อว่าหัวเราะช่วยได้ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือขายหัวเราะสมัยก่อนเนาะ <laughs> ฉันขออนุญาตเขาที่จะเล่าเรื่องที่ถือเป็นเรื่องเด็ดของเขาเลยทีเดียวเกี่ยวกับพนักงานต้อนรับผู้โดยสารคนหนึ่ง นะคะ ใช้การหัวเราะในการแก้สถานการณ์ และช่วยให้ผู้โดยสารคนอื่นหัวเราะออกมาได้เหมือนเธอนะคะจิมเล่าถึงตอนที่เขานั่งข้างๆผู้โดยสารคนหนึ่งที่มีบุคลิกแปลกและเรื่องมาก เขาต้องนั่งข้างๆคนนั้นจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา โดยที่ผู้โดยสารชายคนนั้นนะคะสามารถบ่นได้ ในทุกๆเรื่องโอ้ต้องคนประเภทไหน <laughs> นะคะ บ่นได้ทุกๆเรื่องตลอดทางเช่นกระเป๋าที่เขาหิ้วขึ้นเครื่องไม่พอดีกับช่องเก็บของที่อยู่บนศีรษะผู้โดยสาร เขาต้องนั่งบีบตัวเองอยู่ตรงกลางตรงแถวกลางกว่าจะได้บริการอาหารกลางวันต้องรอเกือบ2ชั่วโมงและเรื่องหลังสุดท้ายที่เขาบ่นคืออาหารกลางวันแทนที่จะเป็นอาหารจานร้อนแต่กลับเป็นอาหารกินเล่นเบาๆหลังจากบ่นเสร็จ บลาบลาบลา <laughs> ชายผู้นั้นก็กัดแซนด์วิชที่สายการบินเสิร์ฟแล้วก็โยนมันลงบนจานแล้วก็กดปุ่มเรียกพนักงานต้อนรับอย่างไม่พอใจนะคะ พนักงานต้อนรับรีบเข้ามาสอบถามอย่างสุภาพสวัสดีค่ะมีอะไรให้เราช่วยไหมคะชายคนนั้นหยิบแซนด์วิชขึ้นมาแล้วยื่นไปใกล้ๆหน้าเธอพร้อมกับพูดด้วยความเกรี้ยวกราดว่าแซนด์วิชนี่รสชาติแย่มากพนักงานต้อนรับคนนั้น ละสายตาจากเขาแล้วมองไปที่แซนด์วิช แล้วก็มองกลับมาที่เขาแล้วจ้องไปที่แซนด์วิชแล้วเธอก็มองกลับไปยังผู้โดยสารนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วใช้นิ้วชี้ของเธอชี้ไปที่แซนด์วิชพร้อมกับพูดว่าแซนด์วิชแย่แซนด์วิชแย่ ผู้ชายคนนั้นเริ่มเกร็งนั่งตัวตรง จิ้มมองก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ จิ้มเขาชื่อจิมนะ <laughs> จิมแม้เรียกผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> จิมนะคะเธอชื่อจิมบ้านเราก็ออกแนวจิมมานะ <laughs> เขาระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่น ตอนนั้นทุกอย่างเงียบกริบไปหมดชั่วขณะหนึ่งแล้วผู้โดยสารที่บ่นคนนั้นก็เริ่มหัวเราะตามจิม แล้วเขาก็เงียบลงและให้ความร่วมมืออย่างดีตลอดทาง เดี๋ยวก่อนนะนึกสถานการณ์ก่อน คือผู้ชายคนนี้บอกว่าเรียกพนักงานมาด่าใช่ไหมแล้วบอกว่าแซนด์วิชนี่มันแย่มากแต่ผู้หญิงบอกว่าแซนด์วิชแย่แซนด์วิชแย่แซนด์วิชแย่มาก มันเหมือนเส้นกระตุกอะเนอะ <laughs> แต่ก็เป็นอะไรที่ นะหลังจากนั้นจิมได้เดินเข้าไปหาพนักงานต้อนรับคนนั้นในส่วนที่เตรียมอาหารพร้อมกับแสดงความยินดีกับเธอที่สามารถจัดการกับ สถานการณ์นั้นได้ยอดเยี่ยมมากครับ ที่คุณทำเมื่อกี้คุณเพิ่งคิดคำพูดเอาตอนนั้นหรือเปล่าเธอบอกว่าเธอทำหน้าที่ให้บริการผู้โดยสารบนเครื่องมาเป็นเวลา 25 ปีนานมาแล้วที่เธอค้นพบว่าเธอควรเรียนรู้ที่จะจัดการผู้โดยสารที่แย่ๆ เพราะทุกเที่ยวบินอย่างน้อยจะมีผู้โดยสารประเภทนี้1คนว้าวนะคะ 1% เอง ถ้าเธอไม่เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนเรื่องหรือดึงพวกเขาเข้าสู่สภาวะปกติได้ทั้งเธอและผู้โดยสารที่เหลือทั้งหมดคงอยู่ในสภาพที่น่าสงสารเธอยังเล่าต่ออีกว่าดิฉันเคยถามพนักงานบนเครื่องคนอื่นที่มีประสบการณ์โชคโชนเหมือนกันว่า เมื่อเธอเจอปัญหาที่ท้าทาย พวกเขาจะจัดการยังไง เช่น ถ้าเราอยู่ในคิวที่ 17 ของแถว ในขณะที่คุณกำลังไปต่อเที่ยวบินของตัวเองไม่ทัน เราจะพูดว่าอะไร กลไกของเครื่องบินมีปัญหา และจำเป็นต้องวนกลับไปที่สนามบิน ดิฉันเก็บเกี่ยวประสบการณ์หลากหลายและสนุกจากที่ได้ฟังนั้นมาใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอบอกว่า พวกเธอถูกสอนให้มีอารมณ์ขันไว้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น จะไม่ปล่อยให้ใครก็ตามทำลายบรรยากาศเที่ยวบินของเขา และการใช้อารมณ์ขันนี้เองที่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นหลากหลายครั้ง โว้ มาร์ค ทเวนนะคะ เคยกล่าวไว้ว่า อารมณ์ขันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก มันจะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้น วินาทีที่มันโผล่ออกมา ความไม่พอใจ หรืออารมณ์เสียของเราจะหายไป การบรรเจิดแจ่มแจ้งจะเข้ามาที่แทนนะคะ ก็คือความสดใสแล้วก็ความสนุกจะเข้ามาแทนนะคะ คุณได้สัญญาได้ไหมว่า ขอโทษค่ะ คุณให้สัญญาได้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต คุณจะรักษาความเป็นคนอารมณ์ขันของคุณไว้ เพราะมันจะช่วยให้คุณจัดการเรื่องที่กำลังท้าทายในชีวิตคุณด้วยเสียงหัวเราะ อันนี้จริงนะคะ บอสเองก็ใช้เหมือนกัน เพราะว่าตื่นเช้ามาบางทีเจอเรื่องหงุดหงิดนะคะ แต่ว่าพอเราแบบมองไปรอบๆแล้วมีอะไรที่ทำให้ตัวเองอารมณ์ดีได้มันก็ช่วยได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจนะคะ แนะนำ เพราะว่าเรารู้ว่าเราต้องเจอเรื่องเครียดเยอะ แต่เรื่องนี้ก็จะช่วยสอนให้นะคะ ขอทานกาแฟไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แผนพัฒนาตนเองในเรื่องของการจัดการความขัดแย้งด้วยความสนุกนะคะ คุณตกงานกำลังมองหางานอยู่ หลังจากตามหางานประเภทประกาศหนังสือพิมพ์ประกาศ <laughs> ขอโทษนะพี่ <laughs> อยู่หลายเดือนนะคะ และไปสัมภาษณ์งานในที่ต่างๆ ในที่สุดคุณก็มีความหวังอยู่2แห่ง แต่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นทางการ ถ้ามีใครถามคุณว่าบริสุทธิ์ใจที่กำลังหางานอยู่นะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอย้อนคำถามก่อน ถ้ามีใครถามคุณอย่างบริสุทธิ์อ๋อ โอเคค่ะ อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆ นะคะ ที่กำลังหางานอยู่เป็นยังไงบ้าง คุณจะจัดการสถานการณ์แบบนี้ จึงทำให้คุณมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมได้ เป็นคำถามก็ไม่ได้ดูแรงนะ ถ้ามีใครถามคุณว่า ถ้ามีใครถามคุณอย่างบริสุทธิ์ใจว่าที่กำลังหางานอยู่น่ะ เป็นยังไงบ้าง สำหรับประเทศไทยเราคงไม่โมโหมั้งเนาะ เพราะมันไม่ได้เป็นคำถามที่ต้องใช้คำพูดหยาบคายไหมอะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังเครียดปะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์คนตกงานแล้วแบบ งานที่กำลังหาอยู่เป็นยังไงบ้าง โอ๊ย มันคงจะไม่ ใช่ป่ะ <laughs> อันนี้สวมบทบาทนะคะ เขาบอกว่าคำพูดที่ทำให้เสียหายกับคำพูดที่ควรใช้นะคะ ถ้าเขาอยู่ในอารมณ์ที่บางทีจุดตายของชีวิตเนาะ คุณยอมปล่อยให้คนอื่นจ้ำจี้ จุดเดือดของคุณ แล้วคุณก็จะตอบโต้ประมาณว่า ข้อที่1นะคะ ถ้ามีใครสักคนถามว่าได้งานแล้วหรือยัง ฉันคงระเบิดอารมณ์ออกมาแน่ๆ หรอ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนโชคร้าย ฉันคงไม่ออกไปหางานแล้ว ฉันเสียเวลาหางานไม่รู้กี่ชั่วโมง ฉันคงไม่มีอะไรแสดงให้เขาเห็นมากกว่านี้ บอสมองว่าคำพูดพวกนี้มันไม่ใช่คำพูดเสียหายนะ ใช่ ถามว่าเสียหายใช่ แต่ว่ามันเป็นคำพูดติดลบมากกว่า เป็นคำพูดที่เรารู้สึกแบบ เนาะ กำลังอยู่ในช่วงที่แบบเหมือนสาปแช่งตัวเองอะ เนี่ย คุณกำลังสาปแช่งชีวิตและปลดปล่อยให้คนอื่นเข้ามารบกวนจิตใจ พวกเขาหมายความว่าไง คิดว่าฉันถังแตกงั้นหรือ คิดลบไปอีกนะคะ คุณรู้สึกโมโหกับคำถามที่ไม่ได้คิดหรือระมัดระวัง ฉันควรตอบโต้คำถามโง่ๆพวกนั้นยังไงดี ถ้าฉันได้งานแล้วฉันคงบอกว่าพวกเขาไปแล้วล่ะ ก็คือพูดง่ายๆก็จะเป็นทัศนคติลบนั่นเองนะ แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าคำพูดที่ควรใช้นะคะ ถ้ามีคนมาถามว่า ที่กำลังหางานอยู่น่ะ เป็นยังไงบ้าง ถ้ามองในแง่บวกเขาก็คือเป็นห่วงเนาะ เราก็จะควรที่จะเตรียมคำพูดที่มันดีนะคะ ไม่ใช่คำพูดที่ลบ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เรียนรู้ดีมากเลยนะ คุณเตรียมตัว สำหรับคำตอบคำถามเหล่านี้ อ๋อ มีคนมาเสนองานขายป้าย ไม่รับ เรี่ยไรตามบ้าน ฉันเลยตอบปฏิเสธงานนี้ไป นะคะ ก็คือตอบในความเป็นจริง คุณมองโชคชะตาของคุณเป็นเรื่องตลก ฉันไม่ได้วางแผนที่จะเกษียณเร็วขนาดนี้ ซึ่งมีข้อดีเหมือนกัน เพราะจะได้มีเวลาว่างสัปดาห์ไปช่วยโค้ชทีมว่ายน้ำของลูกๆ อ๋อ ก็คิดบวกก็คือ เอา ทฤษฎีของเมื่อกี้เนี้ย ก็คือเป็นคนอารมณ์ขันมาใช้แทน ก็คือ ฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะปลดเกษียณเร็วขนาดนี้ ก็คือว่างงานนะเนาะ แต่มันก็คือว่างไปแล้ว ก็เอาเวลาเนี้ยไปทำอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์ละกัน อะไรอย่างนี้นะคะ คุณสามารถรักษาความมีอารมณ์ขันของคุณได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่มีวัน ฉันจะไม่มีเงิน เพราะฉันมีเช็คอยู่ อ่ะ ก็อารมณ์ขันนะเนาะ ตามสไตล์ของเขา คุณสะสมและเลือกมองข้อดีคำพูดเสียดสีต่างๆ เพื่อใช้มองโลกด้วยรอยยิ้ม ฉันเดินผ่านร้านที่มี ป้าย2ป้ายแปะไว้ว่าต้องการลูกจ้างและบริการตนเอง ดังนั้นฉันจึงเดินเข้าไปข้างใน ร้านและจ้างตัวเอง ก็คือพูดง่ายๆ3ข้อสุดท้ายนี่คือยิงมุกอย่างเดียวนะคะ ก็เป็นการจัดการได้ดีนะคะ บางที ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้เครียดหรือไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นๆเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องรู้สึกแย่ หรือฉันต้องเจอคำพูดพวกนี้มันทำให้รู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกค่ะถ้าเราเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้มีพลังงานลบๆหรือเป็นพลังงานบวกเนี่ยมันก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งก็คืออาจจะใช้วิธีการหัวเราะหรือกลบในด้านนั้นไปถึงแม้มันจะเป็นความเจ็บปวดก็ตามนะคะ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยไอ้คนที่ตั้งคำถามก็ จะอาจจะไม่ตั้งเพิ่มหรืออาจจะไม่ทำร้ายจิตใจคุณเพิ่มนั่นก็เป็นข้อดีนะคะที่การเขาเรียกว่าเป็นการหลีกเลี่ยงเนาะ คุยกับคนผ่านปัญหาของเขาวิธีคุยเพื่อช่วยคนมีความทุกข์ให้รู้สึกดีโอ้ยอันนี้ Perfect Life ทำอยู่แล้วตรงโจทย์ <laughs> อันนี้เป็นการทำอยู่แล้วเพราะว่าทีมงานเราก็จะเป็นแบบ ส่วนมากก็จะแบบเรื่องครอบครัวปัญหาชีวิตปัญหาครอบเขาเรียกอะไรครอบครัวพ่อแม่สามีพ่อแม่เราเองหรือก็นั่นแหละเขาเรียกว่า big family ที่ปัญหามันเยอะอะนะเรื่องลูกเอ่ยเรื่อง เงินเอ่ยส่วนมากก็ number one ก็จะเป็นเรื่องเงินอะไรเงี้ยเรื่องหนี้สินเอ่ยเนี่ยจุดนี้ใช้อยู่ค่ะคุยกับคนผ่านปัญหาของเขาใช่เราก็ใช้นะคะขอทานกาแฟด้วยนะคะ กาแฟหอมอร่อย มา ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติอะไรสำหรับ การที่เราพยายามชักชวนคนหนึ่งด้วยเหตุผลแต่กลับทำให้เขารู้สึกโมโหมากขึ้น อันนี้ จะเป็นพวกมือใหม่ที่หัดไปคุยกับลูกค้าแล้วจับโจทย์ลูกค้าไม่ได้หรืออะไรเงี้ยจริงๆอันนี้เทคนิคของแบรนด์เรานะก็จะเป็นแบบว่าให้ลูกค้าคลายความทุกข์ก่อนคลายความทุกข์ก็คือพูดในสิ่งที่เขาอยากพูดเรารับฟังหมดทุกอย่างแล้วค่อยไปจับจุดตรงนั้น พลิกสถานการณ์นะคะอันนี้เดี๋ยวจะไปไลฟ์ใน Facebook วันนี้ได้หัวข้อหนึ่งแล้วนะ <laughs> เห็นไหม ก็คือการเรียนเนี่ยมันมีวิธีการทำให้เราแกะสูตรตัวเองได้ด้วยบางทีเราสอนไปเราไม่รู้ว่าเอ้ยเราสอนหลักสูตรอะไรแต่ถ้าเราเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยมันจะมีหัวข้อพวกเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคำอธิบายมากขึ้นแล้วก็ทำให้ทีมงานเนี่ยเติบโตเร็วขึ้นเห็นไหมคะการเรียนมีความสำคัญนะถ้าใครขี้เกียจอ่านหนังสือมาอ่านที่นี่นะคะ คุณจะทำอย่างไร ถ้าเจอคนที่กำลังอยู่ในความทุกข์ นะคะเราเจอทุกวัน <laughs> เข้ามาเล่าเรื่องของเขาให้ฟัง คุณจะช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นได้อย่างไรนะคะ คุณอาจคิดไม่ถึงว่าคำพูดหวังดีไม่ได้ทำเป็นสิ่งดีเสมอไปเช่นมันคงไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกหรือไม่เอาหน้า ลองมองด้านดีๆดูบ้างหรือพยายามให้เหตุผลเช่นไม่มีใครทำได้สมบูรณ์แบบ ในครั้งแรกที่ทำหรอกหรือพรุ่งนี้จะดีขึ้นเองแหละบางครั้งกลับเพิ่มความอึดอัดและคับแค้นใจให้ผู้ฟังเพราะเวลาคนกำลังประสบปัญหาสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆคือความเห็นอกเห็นใจและคำตอบของปัญหา ขอขยายอันนี้ขอขยายอย่างแรงเพราะมันคือประสบการณ์ <laughs> นะคะ คือ ของเราเนี่ยเจอลูกค้ากรณีนี้เหมือนกันค่ะเจอลูกค้ากรณีนี้แล้วปรากฏว่าลูกค้าของเรานะคะเป็นแบบนี้เลยคือเขาอะไม่ได้ต้องการนะจำไว้นะคนที่เขามีปัญหาเขาไม่ได้ต้องการให้คุณมาปลอบประโยนเขาเพราะการปลอบเนี่ยซื่อๆนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองแหละเอ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้คือณเวลาเนี้ยอารมณ์ของเขาคือกูผ่านไม่ได้นึกออกปะ <laughs> เพราะฉะนั้น เทคนิคในการที่ทำให้เขารู้สึกดีได้อะก็คือการที่เรารู้สึกว่า เข้าใจในปัญหาเขามากกว่าคือจริงๆแล้วคนที่มีปัญหาเขาไม่ได้ต้องการที่จะให้คนมาปลอบประโยนแต่เขาต้องการคนรับฟังนะคะอันนี้เดี๋ยวไปขยายใน Facebook ต่อนะ ใช้เครื่องมือของนักบำบัดคนเราไม่ต้องการคำแนะนำแต่สิ่งที่ต้องการคือการให้การสนับสนุนหรือยืนหยัด ให้มั่นใจขึ้นนั่นไงเห็นไหมถ้าคุณกำลังกังวลถึงใครสักคนที่มีปัญหาลองใช้วิธีการนักบำบัดคุยกับเขาคนนั้นผ่านปัญหานั้นของเขาเอง มากกว่าที่จะพยายามให้เขาเลิกคิดถึงปัญหานั้น นะคะ เครื่องมือของนักบำบัดคืออะไรนักบำบัดจะใช้วิธีการนะคะใช้การเรียบเรียงสิ่งที่คนไข้เล่าออกมา ขึ้นใหม่เพื่อช่วยให้คนไข้เกิดความกระจ่างในความคิดจริงๆของตัวเองนักบำบัดจะไม่ชี้ลงไปว่าเขาเห็นด้วยกับสิ่งที่คนเล่าหรือไม่ แต่ทำหน้าที่เพียงสะท้อนคำพูดของคนไข้ในรูปแบบประโยคที่ทำให้เกิดความชัดเจน ขึ้นเท่านั้นนะคะ ถ้าคนไข้บอกว่า บอกกับนักบำบัดว่าฉันไม่มีเพื่อนเลยนักบำบัดไม่ควรตอบว่าไม่หรอก คุณมีเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งคนเพราะการตอบแบบนี้แทนที่จะทำให้คนไข้รู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลงแต่จะเป็นคำพูดที่เจตนาดีแต่ในความเป็นจริงแล้วคนไข้กลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกตำหนิและยิ่ง ยิ่งยืนยันว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเลยนักบำบัดหน้าที่พยายามช่วยคนไข้สำรวจความรู้สึกของตนเองผ่านการกระจกสะท้อนสิ่งที่คนไข้เล่าออกมาให้มากที่สุดไม่ใช่การทำให้คนไข้รู้สึกพูดให้น้อยลงที่สุดในกรณีคนไข้รู้สึกโดดเดี่ยวคนนี้นะคะนักบำบัดอาจจะตอบกลับไป กับคนไข้ว่าคุณรู้สึกเหมือนคุณไม่มีเพื่อนเลย คนไข้จะให้รายละเอียดเพิ่มว่าใช่ ฉันทำงานในบริษัทที่มีพนักงานมากกว่า100คนแต่ไม่มีใครคุยกับฉันเลยถ้าไม่มีเรื่องจำเป็นในงานฉันรู้สึกเหมือนไม่มีตัวตนในบริษัทเห็นไหมเราก็จะรู้ถึง สภาวะของเขานะคะก็เหมือนกับแบบว่าถ้าเราพูดไปว่าโอ้ยทำไมจะไม่มีล่ะก็มีเพิ่มสิทำไม มีเพิ่มมากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว <laughs> คือเข้าใจไหม อ้าว คุณคิดว่าฉันโกหกเหรออะไรเงี้ยมันมีสภาวะที่แทรกออกมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็จะแกะเขาไม่ได้นะคะแต่การที่เรา ห่อหมกไปกับเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่า แทนที่เขาจะเล่าแค่เรื่องเนี้ยมันก็จะเล่าดีเทลของเรื่องมากขึ้นแล้วเราก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อ เขาไม่ได้มองว่าคำว่าไม่มีเพื่อนในจำนวน10คนแต่เขามองใน100คนเห็นไหม บางทีอาจจะมีคนสนใจเขาอยู่แล้วประมาณ 3-4 คนแต่เขากลับมองว่ามันไม่พอไง เห็นป่ะ ในขณะที่คนไข้พูดนะคะนักบำบัดไม่พูดแทรกหรือให้ข้อแนะนำใดๆนอกจากพูด ทวนสะท้อนสิ่งที่คนไข้เล่าเท่านั้นนักบำบัดเพียงแต่พูดกับคนไข้ว่าอ๋อคนในที่ทำงานคุณไม่มีใครให้ความสนใจกับคุณสักเท่าไหร่ คนไข้อาจจะเล่าละเอียดเพิ่มว่าใช่อีกแล้วนะคะถ้าคุณไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในบริษัทคุณจะเป็นคนไม่มีตัวตน หลังจากนั้นคนไข้ก็อาจจะพรั่งพรูปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่ได้รับการยอมรับและความรู้สึกโดดเดี่ยวออกมาคำว่าปลดปล่อยอารมณ์ที่รุนแรงหมายถึงการชำระล้างจิตวิญญาณให้ ลดความตึงเครียดลงกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ มันเป็นกระบวนการกำจัดสิ่งที่ยุ่งยากซับซ้อนที่อยู่ข้างในไม่ว่าจะเป็นความกลัวหรือความตระหนกในเรื่องต่างๆเป็นการนำความรู้ที่ซ่อนอยู่ใน ออกมาในระดับที่สติรับรู้ได้หรือระดับที่รู้สึกตัวและสามารถแสดงความรู้สึกออกมาได้การที่นักบำบัดทำหน้าที่เพียงเรียบเรียงคำบอกเล่าของคนไข้ และทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนมากกว่าการพยายามให้กำลังใจคนไข้หรือหาทางแก้ปัญหาให้คนไข้มันเป็นการช่วยให้คนไข้รับรู้หรือไต่ตองและมีสติได้ว่า แท้ที่จริงแล้วอะไรกำลังรบกวนจิตใจเขาอยู่การขจัดความรู้สึกเจ็บปวดทางจิตใจของคนไข้ออกผ่านการรับฟังอย่างเห็นอกเห็นใจและช่วยให้คนไข้สามารถปลดปล่อยความเครียดที่ถูกกักขังไว้ในจิตใจออกมาและเมื่อนั้นคนไข้จะพร้อมที่จะเริ่มกระบวนการรักษาต่อไปนะคะโอ้สุดยอดเยี่ยม <laughs> นะคะมานะคะบอสเปิดไฟทำไมเนี่ย <laughs> จงเป็นกระจกเงาสะท้อนไม่ใช่พยายามพิสูจน์ว่าไม่จริง นะคะ การได้รับการเข้าใจถือว่าเป็นสิ่งที่เลอค่ามากๆฉันเองไม่มีโอกาสฝึกฝนการเป็นนักบำบัดเพราะลูกชายของฉันชื่อแอนดรูนะคะต้องใส่แว่นที่หมอสายตาสั่งตัดให้เขารู้สึกไม่ดีกับการใส่แว่นนั้นๆเขาเดินร้องไห้ออกมาจากห้องวัดสายตาเหนื่อยอ่อนและบอกว่าสวมแว่นอันนี้อีกแล้ว มันออกมาแย่มากผมเหมือนตัวตลก ฉัน อยากจะบอกลูกว่าไม่หรอกลูกยังดูดี มันไม่ได้ดูเหมือนอย่างที่ลูกคิดแต่ฉันรู้ว่าคำพูดนี้แม้จะเป็นคำพูดที่ตั้งใจปลอบโยน แต่มันกลับยิ่งทำให้เขารู้สึกไปขัดแย้งกับความคิดของเขาดังนั้น สิ่งที่ฉันทำไม่ใช่พยายามที่จะทำให้เขาสงบลงแต่แค่สะท้อนคำพูดของเขา ลูกไม่ชอบหน้าตัวเองเวลาใส่แว่นใช่ไหม เขาได้แต่คร่ำครวญว่าเพื่อนๆที่โรงเรียนหัวเราะเยาะผมแน่ๆเลยถ้าพวกเขาเห็นผมใส่แว่นนี้อีกนะคะ เห็นไหมแค่หนังสือเล่มนี้ก็ส่งบอกได้แล้วว่าทำไมบรรดาโค้ชเขาสอนเราเนี่ยมาจากไหนเห็นปะแค่ความเข้าใจเราก็จะเข้าใจลึกซึ้งมากบางทีเราไปเรียนคอร์สแพงๆเนี่ย แต่เขาไปเรียนมาฟรีๆให้เราเนี่ย <laughs> เห็นไหม คือคุณแค่ตั้งใจเรียนรู้อะ มันก็ทำให้คุณมีทักษะมี skill เหมือนกับมืออาชีพแล้วนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ยังไม่รู้จักเทคนิคกังฟูนะคะฉันคงพยายามที่จะปลอบให้ลูกรู้สึกไม่ดีน้อยลงฉันคงพูดว่าแอนดรูลูกอย่ากังวลไปหน่อยเลยเพื่อนๆของลูกไม่ได้สังเกตว่าลูกใส่แว่นด้วยซ้ำไปการพูดแบบนี้มีเหตุผลของฉันไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยนะคะคือมีเหตุผลในแบบของเรานะแต่มันไม่ได้ช่วยเขานอกจากความหมางเมินที่เขามีต่อฉันเท่านั้น ความพยายามของฉันจะกลายเป็นนักปิดการรับฟังเขาดังนั้น ฉันจึงเลือกปรับเปลี่ยนประโยคที่จะพูดนั้นสะท้อนให้เขาฟังอีกครั้งหนึ่งว่าลูกกำลังกลัวว่าเพื่อนๆในชั้นเรียนล้อเลียนลูกเกี่ยวกับแว่นลูกใช่ไหมแอนดูเริ่มพูดสิ่งที่เขากังวลมากขึ้น ใช่ครับแม่ทำไมผมต้องใส่แว่นนั้นน่าเกลียดแบบนี้ด้วยล่ะครับถ้าด้วยหลักเหตุและผล แล้วก็ฉันอยากจะตอบเขาว่าเพราะมันช่วยให้ลูกมองเห็นได้ดีขึ้นไงล่ะแต่ตอนนี้อารมณ์มาเหนือเหตุผลการพยายามอธิบายเหตุผล ทำไมต้องใส่แว่นจะยิ่งเพิ่มความขุ่น ให้กับเขามากขึ้นซึ่งไม่ได้ทำให้แอนดูมีสติมาได้นะคะก็คือลูกชายเขาก็ไม่ได้มีสติในการรับฟังจุดนั้นแน่นอนดังนั้นฉันจึงไม่พยายามอธิบายเหตุผลกับเขา แต่บอกความต้องการของเขาอย่างชัดเจนว่าลูกมีความหวัง ลูกอาจจะไม่ต้องใส่แว่นนี้ ใช่ไหม เขาตอบทันทีว่าใช่ครับ พร้อมกับถอนหายใจและครุ่นคิดถึงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง เมื่อถึงบ้านแอนดรูก็หันมากอดฉันในทันทีแล้วพูดว่าขอบคุณครับแม่ ฉันเลยถามว่าลูกขอบคุณแม่เรื่องอะไร เขายักไหล่แล้วพูดว่าผมรู้นะว่าแม่ ผมขอบคุณเรื่องอะไร หลังจากนั้นเขาก็เดินไปดิฉันคิดว่าที่เขาขอบคุณคงเป็นเรื่องที่เขา ฟังเขา <coughs> ไม่ใช่ที่ฉันฟังเขานะคะ ไม่ใช่พร่ำพรรณนาสอนเขา ขอบคุณที่แม่ให้ความสนใจในความรู้สึกและพูดคุยกับเขามากกว่า พูดกับเขาอย่างเดียวโดยไม่ได้ฟัง หรือสนใจในความรู้สึกเขานะคะ โอ้ เป็นไง keyword แพงไหมคะ แพงไหมคะ โอเค เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ มาเจอกันกับการเปลี่ยนแปลงที่ได้ยิน เป็นคำพูดใหม่ใช้คำพูดที่เข้าใจง่ายกับการพูดซ้ำ คำต่อคำที่ได้ยินนะคะ แบบนกแก้วนกขุนทองอ่ะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้มาต่อในเรื่องนี้กัน ถ้ามีเวลานะคะ ก็จะมาต่อให้นะคะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ โอเค วันนี้ขอจบไปด้วยแบบนี้นะคะ ใสๆนะคะ ใครที่ไม่ชอบอ่านมาฟังเอานะคะ สาระดีมากๆนะคะ แล้วก็อ่านในแบบฉบับที่ไม่เบื่อนะคะ ก็คือสไตล์ของบอสเองนะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อยากดูย้อนหลังนะคะ ไปที่ YouTube ของเราได้ เดี๋ยววันหลังจะลงหน้า YouTube ไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย